ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่องKawPon Smile นะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าว ก่อนอื่นขอบอกก่อน ปกติเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือ ผัดกะเพราค่ะ นี่เมื่อเช้าไปตลาดมา ไปซื้อหมูมาแล้วนะคะ ได้กระเทียมมา แล้วก็มีพริกแดง ตริง อันนี้กะเพราค่ะ กะเพราเก็บมาจากที่ตึกไม่ได้ซื้อ ตริง นี่กะเพรา ทีเด็ดทีเด็ด นางเอกของงาน ข้าวโพด อ้าว ไม่ใช่ อันนี้ของหวาน จะบอกว่าได้พวงมาลัยมาด้วย เพราะว่า วันนี้วันโกน ไหว้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปตลาดแล้ว นี่เราซื้อนี้มาไว้ทำหมูสุกี้ดีกว่า จะบอกว่าหมูจุ่มก็ไม่ใช่ ผักบุ้งกับขึ้นช่ายนะคะ ผักบุ้งอะแช่ตู้เย็นที่ออฟฟิศมันเย็นจัดอะช้ำเลย เสียดายน้อง โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอาหมูไปล้างแล้วก็มาหั่นหมูให้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เพราะเราจะทำกะเพราหมูชิ้น คอยดูนะคะ ว่าจะกินได้หรือไม่ มาแล้วครับ ไปล้างหมูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างผักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลย โอ้ยมันมีดไม่เข้าเลย หั่นไปเดี๋ยวก็กินได้เอง ทุกคนอย่าว่าเรานะ เราอาจจะไม่ถูกฉบับแม่ครัวที่ถูกต้อง เพราะเราทำกับข้าวไม่เป็น เรากำลังพยายามอยู่ เด็ดผักกันเลย ไปฮะ เพราะว่าเอาลงนะมันก็ยุบเหมือนเดิม ไม่ต้องเด็ดดีมากก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะหั่นพริกกันต่อ เราไม่มีครกนะคะ เราก็จะแบบไม่ได้ตำ เราจะใช้ขวดทุบเอา โทรศัพท์จะร่วงไหม อู้ห้องข้างล่างจะด่า มันทุบใส่โต๊ะไม่ได้ เดี๋ยวต้องทุบพื้นเอา อันนี้ห่อนะคะ นี่พริกมาแล้ว เดี๋ยวต้องล้างก่อน ปริ้ง ล้างมาเรียบร้อย เราจะใส่แค่ 3 เม็ดพอนะคะ เพราะว่าเรากินไม่เผ็ด มีดก็ไม่เข้านะคะ ขออภัยในความทุลักทุเลของมีดนี้ นี่เลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวจะตั้งกระทะนะคะ ของเราใช้แค่นี้พอ รอดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่กะเพราเราเสร็จแล้วนะคะ ซิงโอ้ยพัดลม งั้นพัดลมออกไปก่อน <laughs> นี่หน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ โอเค กินข้าวกัน นี่อยากอวดเอา ข้าวแล้วก็หุงเองนะคะ <laughs> เรามาชิมกันเลย แต่รสชาติ อร่อย ถือว่าวันนี้สำเร็จนะคะ เพราะว่าอร่อยค่ะ กินได้แต่อันเล็กๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวจริงจังก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดหน่อยนะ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 